ศบคชุดใหญ่ไฟเขียวให้ถอดแมสได้นะคะ เริ่มวันไหนพื้นที่ใดไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยได้บ้าง ในที่ทำงานร้านอาหารออกกำลังกาย ยังต้องใส่แมสอยู่หรือไม่ มารับฟังกันได้ในคลิปค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยที่เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ พบยอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ลดลง ส่งให้ในการประชุมศบคชุดใหญ่ครั้งล่าสุดได้มีมาตรการคลายล็อกในหลายๆด้านนะคะ หนึ่งในมาตรการที่ประชาชนรอคอยนั้นก็คือปลดล็อกให้สามารถถอดแมสหรือหน้ากากอนามัยได้นะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในที่โล่งไม่แออัด ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย หรือให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจได้ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตึกสันติไมตรีหลังนอกนะคะ ที่มีพลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานนะคะ โดยที่ประชุมได้มีการพิจารณาการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมาตรการป้องกัน ควบคุมโรค โดยมีการปรับพื้นที่เฝ้าระวังหรือพื้นที่สีเขียวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วราชอาณาจักร มีผลนับตั้งแต่ประกาศราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเห็นชอบผ่อนคลายมาตรการป้องกันการควบคุมโรคภายในประเทศ โดยให้เริ่มดำเนินการได้ทันทีค่ะ หรือหลังประกาศราชกิจจานุเบกษานะคะ ส่วนมาตรการการสวมหน้ากากอนามัยนั้น ศบคเห็นว่าควรสวมหน้ากากและสวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่ออยู่ในที่แออัดนะคะ สถานที่ปิดหรือมีการอยู่ใกล้ชิดกับคนจำนวนมากค่ะมาดูเงื่อนไขการสวมหน้ากากอนามัยกันนะคะ หนึ่ง สถานที่นอกอาคารให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นค่ะ เมื่อไม่สามารถเว้นระยะห่างมีความแออัด มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก หรือมีการระบายอากาศไม่ดีนะคะ เช่น ขนส่งสาธารณะ ตลาด สนามกีฬา หรือสถานที่แสดงดนตรีที่มีผู้ชมเป็นต้นค่ะ ข้อที่สอง สถานที่ภายในอาคารให้สวมหน้ากากค่ะเงื่อนไขการถอดหน้ากากอนามัยนะคะ เมื่ออยู่คนเดียว กรณีอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่พำนักเดียวกัน ต้องสามารถเว้นระยะห่างได้ ไม่รวมกลุ่มแออัด และอยู่ในที่ระบายอากาศได้ดีค่ะ กรณีที่มีกิจกรรมที่จำเป็นต้องถอดหน้ากากนะคะ เช่น รับประทานอาหาร ออกกำลังกาย รับบริการบริเวณใบหน้า และศิลปะการแสดงต่างๆทั้งนี้นะคะ ให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง เมื่อกิจกรรมนั้นเสร็จสิ้น ควรสวมหน้ากากทันทีนะคะ สามารถถอดหน้ากากอนามัยได้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปนะคะ และสามารถถอดได้ทุกจังหวัดนะคะ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยค่ะ แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for something.